สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ทุกคนที่ติดตามเพจ Beam Sensei นะคะ วันนี้บีมก็จะมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาเพื่อนมาด้วยนะคะ วันนี้มี Isaka Sensei จะมาเป็นแขกรับเชิญของรายการนะคะ มาบ่อย พอดีว่าเนี่ยเขากำลังเรียนเกี่ยวกับโอ้ยผมปัดนะ เขากำลังเรียนเกี่ยวกับการสอนภาษาญี่ปุ่นให้คนต่างชาตินะคะ เพราะเป็นคณะของเขาก็เลยจะให้วันนี้มาสอนวิธีการเขียนอักษรภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดได้เรียนกับคนญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะแบบถูกต้องเป๊ะอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ จะได้รู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาเขียนกันยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออธิบายก่อนว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีตัวอักษร 3 แบบก็คือ Hiragana คาตาคานะ และคันจินะคะ ซึ่งตัว Hiragana เนี่ยก็แรกเริ่มเดิมทีสมัยก่อนโบราณนู้นมันก็มาจากคันจิเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นการทำให้คันจิเขียนง่ายๆนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้เขียนแทนคำช่วยคำลงท้ายหรือว่าเป็นคำที่ไม่มีอักษรคันจินะคะ ส่วนต่อไปคือตัวอักษรคาตาคานะนะคะ ก็จะดูแข็งๆลืมบอก Hiragana นะคะ จะเป็นตัวแบบกลมๆดูน่ารักนะคะ ส่วนคาตาคานะเนี่ยจะเป็นตัวอักษรแบบแข็งๆเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ซึ่ง ก็ใช้ปัจจุบันนี้นะคะ ใช้เกี่ยวกับเขียนทับศัพท์ต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็ใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ หรือว่าตอนที่เราต้องการจะเน้นคำใดคำหนึ่งนะคะ ส่วนคันจิเนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวอักษรที่มาจากอักษรจีนนะคะ ซึ่งเขาก็ประยุกต์มารับมา แล้วก็จะมีทั้งเสียงอ่านภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เสียงอ่านภาษาจีนนะคะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ซึ่งในการที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะต้องเรียนทั้ง 3 อย่างก็คือ Hiragana คาตาคานะ และคันจินะคะ เพราะว่าเวลาเขาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เขาจะใช้ทั้ง 3 ประเภทนี้รวมกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เรา มาเรียน Hiragana กันดีกว่าค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ Hiragana は何個ありますか
全部で46。
มีทั้งหมด 46 ตัว ไม่แน่ใจคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ Isaka Sensei นะคะ สอนวิธีการเขียนให้ทุกคนดูตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเลยค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าวิธีการเขียนอักษรญี่ปุ่นเนี่ยจะมียังไงบ้าง書き方ですね。
はい。
左から右でしょ
そうですね。
ก็คือวิธีการเขียนนะคะ ก็จะเขียนจากซ้ายไปขวา
左から
แล้วก็ บนลงล่างนะคะ
上から。
นอกจากนี้ยังมีเส้นอื่นๆอีกให้ฮกาโนเซนวะ
他の
อ่านทำให้ดูค่ะ
ああ、はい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 。
อันนี้นะคะ เป็นเส้นตะขอ อันนี้เป็นเส้นหยุดก็คือเขียนแล้วหยุดเลยไม่ต้องเติมอะไรนะคะ ต่อไป ก็เป็นเขาเรียกเส้นตวัดนะคะ เหมือนเราสวัดปลายพู่กันฟิวนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ วิธีเขียนก็คือ เดี๋ยวให้เขาเขียนให้ดู โอเค ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือแต่ละวรรคเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ตัว ก็คือเสียงอะ อิ อุ เอ โอ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคะ คิ คุ เค โค อย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่วรรคอะก่อนนะคะเชิญค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
3
สาม อะ
เดี๋ยวขอขัดนิดนึงนะคะ ก็คือที่เขานับเนี่ยก็คือมี3เส้นนะคะ เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3นะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเราก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาเราเขียนเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยห้ามยกปากกาขึ้นนะคะ ให้เขียนให้มันจบเส้นก่อนนะคะ แล้วถึงจะยกปากกาเปลี่ยนเป็นเส้นต่อไป โอเคค่ะ ต่อค่ะ
หนึ่ง สอง อิ หนึ่ง สอง อุ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สอง สาม โอ
นี่ก็คือวรรคอะนะคะ เป็นวรรคแรกของตัวอักษรเลย เดี๋ยวจะอ่านพร้อมกันนะคะ โอเค ให้เขาอ่านก่อนอ่ะ
あ、い、う、え、お。
อะ อิ อึ เอะ โอ นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปวรรคต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวรรคคะนะคะ
หนึ่ง สอง สาม คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คิ หนึ่ง く หนึ่ง สอง สาม เค หนึ่ง สอง こ、か、き、く、け、こ。
แล้วอ่านตามพร้อมกันนะคะ คะ คิ คุ เค โค ไปเดี๋ยวไปวรรคต่อไปกันค่ะ ต่อไปเป็นวรรคสะนะคะเชิญค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สะ หนึ่ง ชิ หนึ่ง สอง す หนึ่ง สอง สาม เซ หนึ่ง โซ ซา ชิ ซึ เซ โซ
ค่ะวรรคนี้นะคะก็เรียนเหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้อ่านว่าซีนะคะ หลายคนที่ยังไม่เรียนภาษาญี่ปุ่นจะเข้าใจว่ามันอ่านอีอูเอโอมันต้องเป็นสะสะสิสุเซโซอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาอ่านว่าชินะคะ ซึ่งให้มีเสียงลมออกมานิดนึงชิอย่างนี้นะคะสะชิซึเซโซโอเคนะคะ ต่อไปวรรคทะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ทะ หนึ่ง สอง ชิ หนึ่ง つ หนึ่ง เท หนึ่ง สอง โท ทะ ชิ ซึ เท โท
ค่ะสำหรับหลายคนนะคะ อาจจะเข้าใจว่าวรรคนี้อ่านออกเสียงว่าทะทิทุเทโทนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆแล้วนะคะวรรคนี้จะมี2เสียงพิเศษนะคะ คือเสียงจิกับเสียงจึนะคะ ซึ่งออกเสียงไม่เหมือนกับตัวรอบข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะออกเสียงให้ฟังอย่างถูกต้องว่าออกเสียงยังไงนะคะ เดี๋ยวมาพูดตามกันเนาะทะ จินะคะ ตัวนี้ใช้ลิ้นส่วนหน้าปลายลิ้นนะคะ กับปุ่มเหงือกนะ เอาปลายลิ้นแตะปุ่มเหงือกแล้วก็ดันเหมือนแบบดันฟันออกมานะคะ นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง จินะคะ จิ แล้วจะมีลมเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงกึ่งเสียดแทรกนะคะ จะมีลมออกมาด้วย จิ จิ ไม่เหมือนชินะคะ ชิออกแบบนี้ ชิ S S I นะคะ ชิ อันนี้จิ โอเคปะ
โอเคครับ
ซึนะคะ ซึ ซึ ซึนี่ก็จะไม่เหมือนซึนะคะ ใช้หลักการเดียวกันก็คือ เอาปลายลิ้นนะคะ แตะปุ่มเหงือกแล้วก็ดันฟันออกมา ซึนะคะ ซึ ต่อไปกลับมาที่เดิมเป็นเทโทนะคะ ต่อไปเป็นวรรคนะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม に หนึ่ง สอง ぬ หนึ่ง สอง เน หนึ่ง โน นะ นิ ぬ เน โน
อ่านตามอีกครั้งนะคะ นะ นิ นึ เน โน โอเคไหมเอ่ย งั้นไปต่อวรรคต่อไปกันเลยค่ะ
うん。